สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับกับ Puffin House Review นะครับผม วันนี้ผมอยู่กับไฟฉายตัวใหม่ที่เข้ามาในร้านนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ LED Lenser H3.2 นะครับ เป็นไฟฉายที่ซูมได้ครับผม LED Lenser H3.2 ตัวนี้นะครับ มีความแรงของตัวไฟอยู่ที่ 120 lumens นะครับ ที่กำลังแรงสูงสุดนะ แล้วก็เบาสุดอยู่ที่ 5 lumens ครับผม ที่บอกว่ามันซูมได้เพราะว่ามันมีอัตราการขยายมันสามารถเลื่อนตัวกระจกมันได้นะครับ ก็จะทำให้เห็นเป็นมุมกว้างหรือมุมแคบ ตัวนี้รับประกัน 7 ปีนะครับผม แล้วก็มี IPX อยู่ที่ 4 นะครับ IPX อยู่ที่ 4 ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับละอองน้ำ ไม่ได้ถึงขั้นกับแช่น้ำลงไปว่ายน้ำได้นะครับ ก็เป็นแค่ละอองน้ำละอองฝนหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับผม เจ้าตัวนี้เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังที่เห็นกล่องใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เป็นแพ็คใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็คือข้างในตรงนี้เนี่ยจะบรรจุถ่าน 3A นะครับ ก็คือเป็นก้อนที่เราใส่ถ่านรีโมททีวีรีโมทแอร์นี่แหละ ทั้งหมด 3 ก้อน แล้วก็ตรงนี้ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะมีตัวที่เป็นเหมือนที่ปรับระดับนะครับ เอาไว้ปรับระดับแสง ว่าจะเอาอ่อนสุดหรือจะเอาแรงสุดนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็อาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีสายเลื่อนมาตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นสายคาดมาแล้วก็มาต่อเข้ากับตัวไฟฉายนะครับ สายเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีนะครับ แข็งแรงแล้วก็มีที่ปรับระดับมาให้ใช้ง่ายนะครับผมมาดูที่ตัวไฟฉายกันบ้างนะครับ ตัวไฟฉายข้างหน้าเนี่ยดูเป็นโครงแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ มีด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มเพื่อเปิดปิดตัวไฟนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีตัวที่เป็นเหมือนกับเกลียวสกรูนะครับ แต่จริงๆมันไม่ได้เอาไว้หมุนหรอก มันเอาไว้ดันนะครับ เอาไว้ดันอย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหม ดันขึ้นดันลง สังเกตที่เลนส์นะครับ เนี่ยเลนส์มันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง อันนี้เป็นให้นึกเหมือนเป็นกล้องนะครับ เวลาเลนส์มันโดนซูมออกไป มันก็จะไปในระยะไกลขึ้นใช่ไหมมันก็เหมือนกล้องเวลาเราใช้กล้องซูมครับ มันก็ซูมไปไกลขึ้นเลย มันก็จะเห็นมุมได้แคบลง แต่ว่าก็จะไกล แต่ว่าถ้าเราดึงกลับมา มันก็เหมือนเป็นเลนส์วายครับ กว้าง แสงมันก็ออกไปเป็นวงกว้างๆนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ปรับระดับได้นะครับเนี่ย 1 2 แล้วก็3 ระดับนะครับ เป็นการทิ้วนะครับ ทิ้วลงนะครับ ทิ้วลง ทิ้วขึ้นไม่ได้นะ ทิ้วลงได้อย่างเดียวนะครับ ก็เอาไว้สำหรับทิ้วลงมา เอาไว้ดูแผนที่หรือทำเช็คของนู่นนี่นั่นที่เราต้องการจะหานั่นเองนะครับผม ลักษณะไฟเป็นไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะขอปิดไฟนะครับผม หรืออาจจะหรี่ไฟนิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมกลับมาในสภาพที่มืดกว่าเดิมนะครับ ก็ทีนี้เราจะมาเปิดไฟกันครับ นี่ นะครับ ให้ดูด้านหลัง นี่ อันนี้เป็นแบบมุมกว้างนะครับ ถ้าเราปรับระยะนะครับ ให้มันเป็นซูม เห็นไหม มันจะเป็นจุดเดียว อันนี้กว้าง ซูม กว้าง ซูม นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเราใช้ในระยะที่แบบว่าใกล้ๆไว้มองหาใช้แบบมุมกว้างมันก็จะเห็นได้ชัด แต่ว่าถ้าสมมติเราเดินอยู่ไกลๆแล้วสมมติเห็นอะไรสักอย่างตรงพุ่มไม้ ไม่รู้เป็นสัตว์อะไร เราก็ซูมไปครับ ซูมไป ไม่ต้องซูมสุดก็ได้ ซูมครึ่งหนึ่งก็ได้เนี่ยเห็นไหม กว้างสุดอันนี้นะครึ่งครึ่งประมาณเนี้ยครึ่งหนึ่งแล้วก็สุดนะครับ มันจะเป็น point เดียวก็จริง แต่ว่าเห็นอย่างนี้เนี่ย มันสามารถซูมไกลสุดได้ถึง100เมตรเลยนะ ไอ้ระยะซูมไกลสุดเนี่ยคือ100เมตรนะครับ คือไกลมากนะ คือซูมไป100เมตรเนี่ย เวลาซูมไปไกลๆอ่ะไอระยะที่มันเห็นเป็นจุดเล็กๆเงี้ยถึงเวลาที่มันเป็น100เมตรครับมันจะไม่จุดเล็กนี้นะมันก็จะกว้างขึ้นนะครับผม ส่วนตรงนี้ระยะนี้นะครับ ระยะสั้นสุดเนี่ยกว้างสุดเนี่ยเห็นได้ไกลถึง20เมตรนะซึ่งถือว่าคุ้มค่านะครับใช้ได้ดีนะครับผม เพราะว่าไฟฉายหลายๆตัวเนี่ยส่วนใหญ่ในท้องตลาดซูมไม่ได้นะครับ จะซูมไม่ได้กันซะส่วนใหญ่นะนอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัวตรงก้านตรงนี้เนี่ย จะสามารถปรับระดับความแรงได้นะลองดูนะครับผมจะเลื่อนให้ไปเบาสุด เบาสุดนี่คือเปิดไฟอยู่เนี่ยเห็นเป็นเงาเล็กๆนิดเดียวนะครับแล้วก็เร่งได้นะครับนี่ แล้วถ้าซูมล่ะ ชึบ แล้วก็เร่งให้เบาสุดนะครับ นี่เบาสุดก็จะแค่นี้ครับ เบาสุดเนี่ยคือ5ลูเมนนะส่วนแรงสุดเนี่ยคือ120นะครับผมซึ่งก็ถือว่า แค่นี้ก็สมเหตุสมผลแล้วครับในการใช้งานนะครับผมแล้วก็ตัว5ลูเมนเนี่ยถ้าเปิดแบบเบาสุดนะ เราใช้งานเนี่ยมันใช้งานได้60ชั่วโมงนะครับส่วนถ้าเปิดแรงสุดที่120ลูเมนเนี่ยใช้งานต่อเนื่องได้ที่6ชั่วโมงนะครับผมถ้าเป็นคนพกถ่านไปด้วยก็เปลี่ยนถ่านได้เลยถ้ามันหมดนะครับแต่ เอาในความเป็นจริงจากที่ผมใช้งานมาครับสักประมาณ50ลูเมนคือสักประมาณครึ่งหนึ่งตรงกลางเนี่ย แล้วเปิดแบบ กว้างสุดแช่ยาวๆแล้วถ้าเราใช้แค่หาของในแคมป์เรา สบายครับเหลือๆ5ลูเมนจริงๆก็ไม่ได้แย่5ลูเมนเนี่ยจริงๆหาของระยะใกล้ๆสบายมากครับเพราะเวลาเราอยู่ในป่าเนี่ยมันจะมืดแบบมืดสนิทไฟที่มันเป็นแบบ5ลูเมนเล็กนิดเดียวมันก็จะทำให้เรามองเห็นได้ชัดมากขึ้นแล้วนะครับผมในทางกลับกันถ้าเราเปิดแรงสุดเนี่ยอย่าง120ลูเมนเนี่ย ข้อดีคือเราเห็นชัดขึ้นครับตาเราจะโฟกัสได้ดีขึ้นข้อเสียคือ มันทำให้ เราอะมองเห็นแต่ตรงแสงตรงนั้นอะแต่ไอ้รอบๆที่มืดๆอะเราจะมองไม่เห็นเลยเพราะว่าตาเราพร่าครับตาเราจะไปโฟกัสกับจุดที่มันมีแสงเพราะตาเราปรับโฟกัสไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับกับตัว LED Lenser H3.2 นะครับ ถ้าชอบและถูกใจสามารถมาดูได้ที่ร้าน The Puffin House นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ